ท่านลองคำนวณดูเองเถอะว่าคนในโลกทั้งหมด เนี่ยเป็น ผู้มีความรู้อย่างพุทธศาสตร์มากหรือว่ามีความเชื่ออย่างไสยศาสตร์มาก เมื่อมาเชื่อว่ายังมีความรู้อย่างไสยศาสตร์นั่นแหละมากกว่า แต่เราไม่ค่อยมองกันหรือมองกันอย่างไม่ไม่ละเอียดแม้พวกที่เรียกตัวเองว่าพุทธบริษัทนั่นก็ยังเป็นไสยศาสตร์อยู่ตั้งครึ่งตั้งค่อน พุทธบริษัทคนไหน นี่ฟังให้ดีๆพุทธบริษัทคนไหน มันกราบพระพุทธรูปลงไปโดยคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้ช่วยอย่างนี้นั่นมันก็ยังเป็นไสยศาสตร์แต่ถ้ามีพุทธบริษัทคนใดมารู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร มาปฏิบัติตามแล้วดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้เห็นในความดีความจริงความถูกต้องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้แล้วกราบพระพุทธรูปลงไปอย่างนี้กราบนั่นเป็นพุทธศาสตร์